สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมารีวิวบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ ให้ดูนะครับ
ไอ้เอามาน้ำ
อะไรครับอ่าน้องมิกกี้ใช่ไหมครับ
มามามา
อ่าหมาหมา <laughs> โอเคนะหมาอยู่ตรงนั้นตาดี โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะครับ เราจะเห็น ทั้ง ทั้งรั้วแล้วก็กำแพงนะฮะแล้วก็เป็นตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านเนี่ย ความกว้างน่าจะอยู่ประมาณนะฮะหกเมตรนะครับหกเมตร ยาวไปสิบห้าเมตรนะครับ เอาละ หลังคาก็จะเป็น สองหยักนะครับสองหยัก นะมีด้านบน แล้วก็ ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าที่ติดถนน นะครับโอเคเอาละเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูข้างในกันนะครับ น้องมิกกี้เปิดประตูเลยครับ อ่าอ่าเปิดประตูเลย นะครับเนี่ย อันนี้ด้านด้านด้านหน้านะฮะที่มอง ภาพตรงๆนะครับ
หมา
โอเคเดี๋ยวมาดู
หมา
อ่า
หมาหมา
ครับครับ
หมา
โอเค
หมา
อ่าหนีแล้วหนี
หมา
เออหมาหนีลูกหมาหนี
หมา
โอเคเอาไปเข้าข้างในกัน
ว่าว่าหมาหนี
เดี๋ยวพาไปชมด้านด้านในนะครับแล้วก็รอบตัวบ้านนะครับ อ่าน้องมิกกี้โอเค อ่าน้องมิกกี้ปิดประตูเลยครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านด้านหน้านะครับ ก็สร้างเสร็จแล้วประมาณสองเดือนนะฮะ จากจุดนี้นะครับจุดตรงเนี้ย ไปจนถึงด้าน ขวามือนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าสี่ สี่เมตรนะฮะ สี่เมตร หรือว่าสี่เมตรห้าสิบนะฮะสี่เมตรสามสิบนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็จะ เราจะเห็นรูปทรงของ หน้าต่างนะครับก็จะเป็น ลักษณะของ เปิดแบบกระทุ้งนะครับกระทุ้งขึ้นนะฮะหน้าต่างด้านหน้านี่จะใช้สอง สองบานนะครับแล้วก็บัวก็จะเล่นเป็นตัว L นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะฮะด้านข้างก็จะ มีหน้าต่างสองบานเหมือนกันนะครับแต่ใช้หน้าต่างไม่เยอะนะครับ โอเคครับ อ่าส่วนด้านนี้ก็จะเป็นประตูนะฮะประตู ประตูเข้าด้านหน้านะครับ ก็จะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเมตร เมตรครึ่งนะฮะน่าจะนะฮะโดยประมาณนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่าง บานตายนะฮะหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ สัมผัสสำหรับเพื่อนๆที่มองหาหรือกำลังจะสร้างบ้านนะฮะก็ เป็นแนวทางได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นด้าน ด้านหน้าประตูนะครับ กว้างก็จะประมาณสี่เมตรนะครับ นะครับ กว้างแล้วก็ สูงก็ประมาณ ประมาณสองเมตรนิดๆนะครับ สูงขึ้นแล้วก็กว้างมาทางนี้นะครับ โอเค ด้านนี้ก็จะเป็น หลังคานะครับ เอาละ ด้านข้างนะฮะก็จะมีหน้าต่างสองบานนะครับกระทุ้งหมดเลยนะครับด้านนี้กระทุ้งแล้วก็จะเป็นตัว L นะครับโอ้น้องมิกกี้เหนื่อยแล้วเข้าเข้าอ่าไปเข้าไปข้างใน อ่าล่ะน้องมิกกี้พาเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับ โอเคแมงมุมเหรอครับโอ้แมงมุมอ่ะ อ่ะไปเข้าไปเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ยุงยุงอ่ะอ่ะไป อ่ะน้องมิกกี้เข้าไปเลย นะ อ่าน้องมิกกี้โอ้นี่กองนะครับ อันนี้เป็นบ้านที่สร้างเสร็จแล้วประมาณสองเดือนนะครับก็ อยู่แล้วนะครับ นี่ <laughs> น้องมิกกี้ นะน้องมิกกี้ก็มีกองชุดหนึ่งชุดนะฮะเอาไว้ฝึกตีเล่นนะครับ อันตัวนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับ ด้านในจาก ด้านซ้ายมือมาด้านขวาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าประมาณสี่เมตรนะฮะประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ โอเคครับประมาณสี่เมตรนะครับ อ๋อ น้องมิกกี้ทำอะไรครับ
มันลงต่อ
ครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ ก็ด้านในด้านห้องโถงเนี่ยก็จะไม่กว้างนะฮะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ถ้าเกิดเราสร้างเต็มแปดเมตรเนี่ยมันก็จะไม่มีที่สำหรับรถเข้าไปด้านหลังนะครับก็เลยเว้นที่ไว้สำหรับ จอดรถนะครับแล้วก็รถเข้านะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะห้องนอนที่อยู่ด้านใน โอเคครับตอนนี้ก็ เราจะเห็น พื้นที่นะฮะ พื้นที่ด้านจาก จากด้านซ้ายมือนะฮะ ที่เป็นทางเดินนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสองเมตร นิดๆนะครับสองเมตรนิดๆนะครับเพื่อให้ดูกว้างหน่อยด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนเนี่ยสองห้องสองห้องนอนนะครับ นะครับให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะสร้างบ้านนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับเพื่อน อ่าหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างบานตายเลยนะครับตรงนี้ โอเค ที่ออกแบบมาแบบนี้นะครับ ก็เพื่อให้ลูกเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างหน่อยนะครับ ที่จะขี่รถเล่นของเขา โดยทั่วไปบ้านเนี่ยทางเดินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรนิดๆนะครับ หนึ่งเมตรนิดๆเอง อ่า แต่นี้เว้น เว้นเข้าไว้เพื่อให้ลูกๆได้ ขี่รถนะครับ เอาละ เดี๋ยวนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะ อ่า ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ประตูก็จะเป็นรูปแบบของประตูอะไรนะครับ เจ้า อะไรนะ
เมลามี
เมอะไรนะ
เมลามีนค่ะ
เมลามินนะ โอเค เมลามินนะฮะ เจ้าของบ้านนะครับ ขออนุญาตอ๋อละ ตอนนี้ก็ขออนุญาตเข้ามาชมด้าน ในห้องนะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็น ในห้อง ครับ อ่า ห้องนอนก็ ดู สดใสดีนะครับ เพราะว่าจะลูกสาวตัวเล็กนะครับ ของเล่นใจเยอะหน่อยนะ <laughs> ก็เลยค่อนข้างจะรกนิดหนึ่งนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่เมตรนะครับ สี่เมตรคูณสี่เมตรห้าสิบหรือสี่เมตร สี่เมตรนะครับ ด้านกว้างเนี่ยนะครับ ด้านนี้จะ สี่เมตรนะฮะ แล้วก็ ตรงมาด้านนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรนะครับ สี่คูณห้านั่นเองนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง สองบานนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่น้องมิกกี้นะครับ น้องมิกกี้ อ๋อ โอเค น้องมิกกี้นอนเหรอครับ <laughs> ร้อนไหม ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ อ๋อ โอเค เอาละครับ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ นะครับ อ๋อ พัดลม พัดลมนะครับ ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะเพื่อน อ่า แอลกอฮอล์ <laughs> น้องมิกกี้แนะนำแอลกอฮอล์นะครับ ก็ จัดบ้านง่ายๆนะครับ มีตู้ปลาเงินปลาทอง นะครับ อันนี้ก็เป็นของเล่น ของน้องมิกกี้นะฮะ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปดู ข้างในกันต่อนะครับ ยาวนะครับ ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ พื้นที่ยาวประมาณ สิบห้า เมตร นะ เจ้าของบ้านก็ กำลัง
แม่บ้านค่ะแม่บ้าน
แม่บ้าน <laughs> แม่บ้านก็กำลัง ซักผ้านะครับ ตากผ้า อ่า นี่ลูกบ้าน ลูกบ้านนะ ลูกบ้านไปอยู่กับแม่บ้านหน่อย อ่า ลูกบ้านนี่ลูกบ้านนะ ลูกบ้านหอมแก้มแม่บ้านหน่อยดิ เออ โอเค นะครับ อ่า โอเค อ่า ด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นที่ล้างจาน ที่ทำครัวนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็พื้น ข้างฝาก็จะปูกระเบื้องขึ้นมาระดับหนึ่งนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูห้องนอนที่สองนะฮะห้องนอนที่สองเนี่ยก็เตรียมห้องไว้กับลูกสาวนะครับ
บ้านไม่ดี
ครับ อ่าห้องนอนที่สองก็เตรียมห้องไว้กับลูกสาวก็ยัง ไม่ได้นอนนะฮะเพราะว่ายังเล็กอยู่เตรียมที่นอนไว้เรียบร้อยละก็เป็นที่เก็บผ้าชั่วคราวก่อนนะครับ ก็ติดแอร์เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอากาศ ร้อนนะฮะก็เลยต้องใช้แอร์ นะครับโอเคแล้วครับแล้วก็มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ อันนี้แม่บ้านออกแบบเองเลยนะครับ
ห้องน้ำ ห้องน้ำไป
กับพื้นที่ก็ จะอยู่ที่ประมาณ สองเมตรนะครับความความ ความกว้างนะฮะจากซ้ายมือมาขวามือเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ สองเมตรนะครับและจาก ด้านนี้มานะครับด้าน ตรงที่ชี้นิ้วอยู่นะครับมาข้างนอกนี่ประมาณสามเมตรนะครับประมาณสามเมตร นะฮะ ก็ พอที่จะใช้งาน ได้นะครับ ก็จะมีที่คั่นระหว่าง ส้วมนะครับ ก็เป็นการออกแบบของแม่บ้านนะฮะก็ สำหรับเพื่อนๆที่จะสร้างบ้านก็ ดู ตรงนี้ได้นะครับ งบประมาณที่สร้างไปประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณกี่บาทได้ครับงบ ประมาณหนึ่งล้านนะครับเพื่อนๆประมาณหนึ่งล้านเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าของเนี่ยค่อนข้างแพงมากๆนะครับ เอาละเดี๋ยวจะ พาไปดูหลังบ้านนะครับ อ่า โอเคอ่าละเปิดมา
เอาเอาเอา
โอ้รองเท้าอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวมิกกี้เดี๋ยวมิกกี้รอพ่ออยู่ข้างหน้านะเออเดี๋ยว
เอาแมงใหญ่
แมงวันแมงวัน
มาแมงใหญ่
อ่าเดี๋ยวพอพ่อไล่ก่อนพ่อไล่ก่อน
ว่าแมงใหญ่ ต่อไปแมงใหญ่ บ้าบ้าแมงใหญ่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับเอาน้องมิกกี้ปิดประตูก่อน ด้านหลังนะฮะ ส้วมนี้ก็จะเป็นส้วม ส้วมเก่านะครับที่ย้ายมาก็เลยเอามาติดตั้งด้านนอกนะครับ ติดตั้งละแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำห้องส้วมสำรองเข้าไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับส่วนสีบ้านเนี่ยก็จะเน้นดำขาวแล้วก็ สีเทานะครับ
บ้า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 ไม่ดี
อ่าเดี๋ยวพ่อหาให้นะครับ
บ้าบ้าเจ้าตุ๊
ความกว้างก็อย่างที่บอกนะหกเมตรนะครับ หกเมตร ครับนี่เป็นเป็นด้านหลังนะครับด้านหลัง ส่วน พื้นที่ที่เหลือด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่โรงจอดรถ แล้วก็ จอดรถได้สองคันนะครับสองคันหลายคันเลยฮะส่วนด้านหลังก็จะเป็นบ่อบ่อเลี้ยงปลานะครับ คือพื้นที่ที่เหลือเนี่ยก็จะเอามา ทำ ประโยชน์นะครับโดย เลี้ยงปลานะครับก็เป็นบ่อที่ทำขึ้นมานะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับจะมีปลาดุก นะครับกบนะครับ แล้วก็ ปลานิลนะครับ ที่เลี้ยงเข้าไว้นะครับ แล้วก็ต้นไม้ก็เริ่มปลูกนะฮะจะมีต้น ทุเรียนเงาะ มะม่วงนะครับมะ อะไรเนี่ย ฝรั่งนะครับมะพร้าวนะเท่าที่พื้นที่เราปลูกได้แล้วก็มะนาว นี่ครับ
บ้าบ้าบ้า
มะพร้าวมะพร้าวครับ โอเคไปลูกไปข้างหน้าไปข้างหน้ากันเลย
เบาเต็มเบาเต็มเอาเบาเต็ม
โอเค
เบามี เบาเบามีดก
ครับหลังเล็กๆนะครับ ก็ขนาด เล็กขนาดนี้นะครับค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ กว่าจะได้บ้านหนึ่งหลังนี่ก็ ใช้เวลานะครับ พอสมควรเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ ด้านหน้านะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็รีวิวบ้าน ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ สวัสดีครับน้องมิกกี้สวัสดีครับก่อนครับลูก สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค